สวัสดีค่ะ มาต่อเนาะคุณสุดถัก ถักได้มาไปกลับครบรอบละ ครบรอบครบรอบที่จะเชื่อมนะคะ วัดดูแล้วก็ได้ โอเคแหละ สามสิบ ได้ สามสี่สามสาม สามหกประมาณสามหกนะคะ ประมาณสามหก อันนี้เราก็ เวลาเพื่อนถักนะคะสังเกตตรงนี้เนาะ สังเกตลายเงี้ย ถ้าเราถักดรอปลายเนี่ยก็คือ นี่หางนกยูงสามสามจุด เหลือสามเราก็ต้องถักให้มันเหลือสองเห็นไหมคะให้เกินหนึ่งลายเนาะ ให้เกินหนึ่งลายให้มันเหลือสองนะคะ ถึงจะข้ามมานะคะคือให้มันเกินจากที่เรา drop เนี่ยลายหนึ่งนะคะอันนี้มามันมันนี่สาม ก็ต้องเราก็ต้องให้มันเกินมาสองเห็นไหมคะ เกินมาสอง ตอนแรกสุด drop drop ที่ที่ที่แยกนี้ใช่ไหม เนี่ย ที่เป็นขาสองขาเนี่ย เราก็ต้องให้มันเกินมาเงี้ยเห็นไหมคะ ลายเกินหนึ่งลายนะ ตอนนี้ เราจะเชื่อม เชื่อมยังไง ลองเชื่อมเราดูด้านไหนด้านนี้ถูกต้องนะ อันนี้ถูกต้องเพราะเราถักไปกลับ ถ้าเราเข้าด้านนี้ไม่ได้เราก็ตัดตัดเชือก ตัดใหม่นะ ตัดเลย ตัดแล้วก็มาเริ่มฝั่งนี้ แล้วถักคุณสุดจะ อันนี้มันตรงมาได้ไหมคะพอมันไม่มีมันมันสรุปสรุปมาเราต้องขึ้นขาใช่ไหมคะ ขึ้นขาเพื่อให้แนวมันตรงเนาะ แต่เราก็ต้องถักมาก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ มาเชื่อมตรง เราก็มาต่อตรงนี้ ด้านนี้นะคะเห็นไหม ด้านนี้ถูกต้องเห็นไหมด้านนี้ เราก็ต้องมาผูกฝั่งนี้นะ ผูกตรงนี้นะอ่าผูกตรงนี้
ว่าใส่แม่น่าจะประมาณร้อยยี่สิบ
ผูกเลย ผูกเลยนะคะ เราสู้ผูกกันนะ ผูกให้มันอยู่อะนะ ผูกที่ขาเราทำขึ้นมา แล้วก็ ข้ามไปเลยเนาะ ถ้ามาที่ที่ marker เรา marker ไว้ นี่นะอยู่ไหน หาถ้าไกลเลยเนี่ย เรา marker ไว้ตรงนี้ ข้ามมัน ลงตรงนี้เลยค่ะ อืม ตรงนี้ เริ่ม เดี๋ยวนะ เสาห้าเสานะคะ มันลายนี้ ลายนี้ ลายนี้ เราเราจากนี้มาเนี้ยโซ่สามแล้วก็มาเนี้ยลงนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ก็เหมือนกันโซ่สามเห็นไหมคะ โซ่สามแล้วก็ลงเลยนะ รู้สึกตรงนี้มันห่างไหม มันไม่สวยเลยไป ทำให้มันชิดๆหน่อยให้มันสวยๆหน่อย ชิดๆหน่อย จับยากนิดหน่อยนะ แล้วเชื่อมก็ เอาชิดๆเลย สี่ ห้ามาห้าละ แล้วก็โซ่สาม ก็เอกนะ ตามลายเลยนะสามแล้วก็ลงนี่ห้า ลงเสากลางนะ ห้าแล้วก็ โซ่สี่ โซ่สี่ก็ได้โซ่สามก็ได้นะคะ ไม่มีผลมาก แล้วก็ลง จีบของหาง หางนกยูง ก็คือตอนนี้จะเหลือสอง เหลือสองกีบเหลือสองหาง เสร็จแล้วเอกตรงนี้ ก็ทำตามลายเลยถ้าเราทำถูกนะคะ ทำถูกมันจะไปตามลายเลยไม่มีอะไรซับซ้อน ห้าสอง เอกเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ก็ลงเหมือนเดิมเห็นไหม แล้วก็จะถักเงี้ย อยู่ข้างบนลูก ตันอยู่ข้างบนเออ เนี่ยเห็นไหม จะเชื่อมละแล้วก็ซูมให้ดู จะให้ดู เห็นไหมเป็นแขนละ นะคะ แขนก็พอดี แขนพอดีถ้าแขนพอดีเราก็ไม่ต้องลดอะไรเลยถักตามลายยิ่งสบายเลยเราไม่เป็นลดถ้ามันพอดีคือหมายว่าวงแขนพอดี วงแขนพอดีนี่สบายมากเลย เอา marker ออก นี่ค่ะได้ละ ได้ละ เราจะวางให้ดูนะ วางหน้าต่ำหลังสูงให้ดูว่ามันต่ำแค่ไหน ประมาณนี้ คือด้านหลัง คือด้านหน้า ต่ำหลังสูงคอนี้เราค่อยเจ็บทีหลังไม่ต้องไปคิดนะคอนี้ง่ายสุดเลย ประมาณนั้น ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมเสร็จแล้ว เชื่อมเสร็จแล้วเราก็ถักจากฝั่งเนี้ย เนี่ยถักมาตามลายมาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้เราก็ข้ามมาเกาะเหมือนเดิม ข้ามแค่เกาะแล้วก็ขึ้นลายใหม่เลย เดี๋ยวคุณสุจะอัดให้ดูจะถักใบให้ชน แล้วก็อัดให้ดูอีกครั้งนะคะวิดีโอ เอาสั้นๆแล้วกันนะว่ามัน เดี๋ยวจะถักให้ดูแล้วก็มาเกาะนี้แล้วก็ เกาะแล้วก็เริ่มต้นถัก ยังไงนะ ก็จะอัดอีกคลิปหนึ่งก็น่าจะพอละโอเคค่ะ การเชื่อมรักแร้ลาย ลายหางนกยูงนะคะอืม นะคะโอเคค่ะ